ฮัลโหล โควิดเออน้อง เอ็นเหล่าก้าวไหวมาไทยลาวเหรอน้อง อย่ามาโควิดเอออย่ามานะว่างนี่ประเทศไทยอดนี่โควิด อันวันก่อนอีนามมาน้องเอออีนามปอต้วมไปในน้องปอต้วมปากตายไป ซึ่งเขายังอดกันอยู่เลยวิทเออน้องเออ ถ้ามึงมาลาวรับรองว่าได้ยางมากินกันน้องเออรอบเนียด อืม มึงกลับไปบ้านมึงตาน้องประเทศไทยอยู่ไม่จ่ายบายน้องเออประเทศไทยโลนี้ตาย กลับไปอยู่บ้านมึงน้องเออบ้านมึงมีอีหมากันเนาะ อันเล่ตาน้องอันตามึงมาลบเนียนได้ขั้วยางหล่อหลดกินกันเลยวิทเออน้องเออ น่ากลับไปบ้านมึงวิทเออบ้านมึงอยู่บายนี่ เออนี่อีนามพอกลับไปวิทย์จะมาลาวน้องเออนะให้เขาปักง่ายใจทักเดียวน้องเออ นะ ไม่ใจใจก็อีปูก่อตายกันเม็ดวิทเออกันพอมึงมาอัน พอมึงมาถึงเขาอีล็อกดาวน์ลาวกูก็ไม่ตีล็อกดาวน์กับใครลาวเพราะว่าลานตีหม้อก็ปิดลาวพอมึงมา เออกลับวิทเออให้กูได้ข้าวดาววิทนะน้องนะ เอ็นดูผีล่วงวิทเอออย่ามาน้องเออกลับอยู่บ้านมึงน้องเอออย่ามาต้อยปักเมืองไทยออดน้องเออเมืองไทยไม่บายมึงกลับไปอยู่จีนบ้านมึงน้องนะ เออเออกลับตาน้องเอ็นดูผีล่วงน้องเออ